ครับก็มามาโชว์อีกคันครับ พี ซี สามสิบขีดเจ็ดคันนี้เป็นสีเขียวแล้วครับ ก็เดี๋ยวจัดส่งอีกทีครับพอดีลูกค้าก็มัดจำไว้ครับมีอีกคันครับคันนี้ลูกค้าให้ติดหัวตัดหญ้าด้วยนะครับ มีลายแยกนะครับ ก็กำลังเร่งติดแอร์อยู่ติดฟิล์มครับวันนี้ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ลูกค้าวังน้ำเขียวมัดจำไว้นะครับนี่ครับกำลังติดแอร์นะครับ ทีมงานก็กำลังติดแอร์อยู่ครับตอนนี้ครับ เร่งทำอย่างสุดฝีมือครับตอนนี้ ลูกค้ารีบใช้รถครับก็ต้องรีบทำครับของดีๆมีคุณภาพครับ รถขุดนำเข้าญี่ปุ่นนะครับโคมัสุ พี ซี สามสิบขีดเจ็ด นะครับ นี่ก็อีกคันครับ สีเหลืองก็คันเมื่อวานแหละครับ เราติดทีสองคันเลยครับวันนี้ ครับผม สามสิบขีดเจ็ดสองคันนี้ครับ รถดีนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ ต้องอุดมยนต์มอเตอร์ครับ ครับ ลองดูครับ งานดีครับ งานดี ช่างแอร์มีฝีมือครับ อันนี้ติดฟิล์มแล้วนะครับ อันนี้กำลังติดครับวันนี้วันนี้ติดเรียบร้อยเลยฮะ สีเขียวสีเหลืองครับ เลือกเอาครับ มีเยอะครับรุ่นรุ่นเจ็ด โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ไปรอโอนตังก่อนนะ